ครับก็ ขอสวัสดีนะครับ จากเพจดาบรวยรถบ้านนะครับ มื้อนี้ก็ได้นำเสนอครับ Isuzu D-Max นะครับสี่ประตู เครื่องคอมมอนเร็ว นะครับสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับ เป็นรถบ้านแท้ครับ เล่ม เอกสารพร้อมโอนครับ รถคันนี้สวยเดิมบางครับ นี่ครับอ่ามาดูชมชม ภายนอกนะครับอ่าเบื้องก่อน ดูความสวยของเขานะครับ ดูท้ายครับ นี่ ดูฝั่งท้ายนะครับ อ่า โลโก้บริษัทก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ สวยงามอีกคันหนึ่งนะครับเนาะ ที่กระผมได้มานำเสนอนะครับ นะดูชัสซีครับ นี่ เลขประจำชัสซี ยังอยู่ นะครับ ชัสซีเดิมชัสซีสวย นะครับ มาดูฝั่ง หน้าด้านซ้าย ยางใหม่นะครับ ยาง แม็กซิสนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ Bravo เอ ที นะครับ ยางหน้าขาว เปลี่ยนให้ไม่สำหรับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเนาะครับ ดูรอบๆคันไปก่อนครับ อ้าวเบิ่งสีสันก็ถือว่ายังสวยครับ ก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูภายในครับ ดูแผงประตู ยังสวยครับ ดูภายในรอบคัน ชื่อ ไปผูกแขนผูกคอก็ยังเหลืออยู่นะครับ เพราะเป็นรถบ้านนะครับ รถคันนี้ผมใช้ประจำครับ ใช้ทุกวัน รถบ่ได้จอดนะครับ เด้อ นี่อ่ามีที่ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ครับ ดูหลังคา ครับ หลังคาสวย นะครับ เจิมมาตั้งแต่แรกเลย ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เพราะมันเป็นรถบ้าน เบาะหนังครับ เบาะหนังบ่มีขาดน็อตยังสวยน็อตบ่ได้ ขยับนะครับ อ่า มาดู จุดสีประตูหลังนี่โอ้ผ้าห่ม <laughs> นะครับบ่ได้เอาลงนะครับเด้อไปเขาเว้นมาก็ติดรถประจำนะครับเพราะรถใส่เอง นะครับเบิ่งแม่แรงครับแม่แรงประจำรถก็ยังอยู่นะครับ อุปกรณ์อยู่ครบครับ อ่า นะครับสุดถือว่าสวยงาม นะครับ อีกคันหนึ่ง นะครับ ที่ผมได้นำเสนอนะครับ อ่าไปเบิ้ง ห้องเครื่องครับไปเบิ้งห้องเครื่อง ต่อไปไปดูห้องเครื่อง นะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับบ่มี ไผ <laughs> มาถ่ายทำให้ก็ เปิดเองนะครับบางทีอาจจะ ขัดข้อง นะครับอาจจะมุมอาจจะมุมจะบ่สวยนะครับ เพราะว่าถ่ายทำเอง นะครับ อืม แก้มซ้ายขวาเดิมครับ คานหน้าเดิม นะครับสวยๆ นะครับ แก้มซ้ายกะเดิม นะครับของโรงงาน นะครับฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์โรงงานก็ยังอยู่ นะครับ เพจ เพจเดิมนะครับพลาสติกยังติดอยู่ ครับ ถือว่า สวยในระดับหนึ่ง นะครับ สำหรับผมที่ได้มานำเสนอนะครับเนาะ อ่า ก็มาเบิ่งเครื่องอ่าสตาร์ทเครื่องก่อน ชื่ออ่าไฟดูที่ รถคันนี้เพิ่งจอดเมื่อกี้ครับเปิดคือเขาผ่อนขึ้นเลยแหละเพราะว่าเพิ่งขับมานะครับขับมาจอดแล้วก็มาลอง มาถ่ายคลิปให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่ง นะครับ นี่ กระจกใส่ได้นะครับใส่ขวาแอร์เย็นนะครับ มาเบิ่งเครื่องครับ นิ่มๆครับ ใส่ได้เลย น้ำไม่ดัน นะครับรับรอง น้ำไม่ดัน นะครับ นี่ครับนิ่มไหมครับ นิ่มๆอยู่ครับ นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับรถคันนี้นะครับ ในราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อไส้ก็คุ้มค่านะครับ เอาไปขายก็มีกำไรนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ สำหรับอ่าดับรถรถบ้านนะครับเอามาแบ่งปันพี่น้องใส่ นะครับ ราคาบ่แพง นะครับแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด นะครับเด้อ อ่ามาชมรถได้ที่อ่าบ้านศิลาชัยครับ ข้างสนามไอโมบาย หรือ สนาม ฟุตบอลช้างอารีนา นะครับ บ้านศิลาชัยอ่าหมู่บ้านเดียวกับท่านนิวินชิดชอบนะครับ ผมอยู่หลังบ้าน ของท่านนะครับ เข้ามาในซอยนิดนึงนะครับ บ้านดาบรวยถามไผก็หู้จักครับ นี่ครับมาเบิ่งรอบคันครับ อ่าเชสซีสวยๆนะครับคิงยนต์ก็ยังอยู่นะครับ เลขประจำแชสซีก็ยังอยู่คือเก่านะครับเนาะ อ่า นะครับเบิ่งรอบคันไปอีกรอบนึงนะครับเนาะ อ่าเบิ่งไปครับ นี่ ครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ ก็ขอเชิญได้ครับก็ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ผมลงไว้นะครับเนาะ หาใส่งานบ่ผิดหวังเลยครับดาบรวยรถบ้าน